ไอ้เฮ่ตัวนั้นมีตัวนึงครับตรงนั้นอ่ะ นี่ไง อันนี้ไม่เฮ่นะครับปลานะครับผม มันมีเฮ่อยู่ตรงนั้นตัวนึงอ่ะแต่อันนี้ไม่เฮ่ปลาครับ <laughs> มาอีกแล้วครับผม นี่ไง อืมอืมอืม ใสสวยเลย อืมอืม มาอีกแล้ว โดนเลย โดน ว่าแล้วมันดันน้ำมา มาอีกหนึ่งแล้ว <laughs> ตายเลย อืม เต็มปาก ครับผม ก็สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับผม สวัสดีวัน ฟ้าครึ้ม ลมโชยอากาศโคตรดี <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวตั้งใจไว้ว่า จะขี่รถหาหมายไปเรื่อยๆครับผม ลองหาแล้วเลาะไป ตีไปเรื่อยๆครับไม่รู้ว่าจะเจอสภาพ หมายแบบไหนมั่งครับผม ก็เดี๋ยวลองเลาะไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับผมว่าจะมีผลงาน กี่แต้มหรือว่า จะมีผลงานมั่งหรือเปล่านะ <laughs> จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองไปหาดูครับผม วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะขี่ไปเรื่อยแหละครับผม โอเคเดี๋ยวไปรับชมเลยครับผมว่าจะมีผลงานหรือเปล่ากับสภาพหมายแบบไหน ไปครับลุยเลย น้ำอะไรกับเพื่อมเนี่ย ตัวอะไรวิ่งเข้าไปเปล่า อืม เต็มปาก <laughs> นึกว่าไม่อยู่ สายมันวิ่งออกขวานะครับเนี่ยตรงหน้าตรงเนี้ยตรงข้างหน้าผมเนี่ยไม่รู้ว่าปลาอะไรครับมันมันก็เพิ่มวุบวุบออกมาจังเลย หรือว่าน้ำมันไหลมาฝั่งนี้ไม่รู้ครับ แต่ว่านานๆก็เพิ่มออกมานะวุบวุบออกมา มาแล้วครับผมแต้มแรก ไม่ใช้ดีกว่า นี่ครับไซส์เห็นป่ะเอ่ย <laughs> ตัวเล็กๆแต่โคตรอ้วนเลยนะ กัดแรปเตอร์นะครับสีม่วง แต้มแรกครับผม โอ้โหหมายตรงนี้ยังสวยเลย หน้ามีใหญ่ๆอย่างเลยครับผม แต่ไอ้คลองเนี้ยน้ำมันเคยแห้งไปครั้งนึงแล้วเขาก็มาหว่านแหกันอย่างเงี้ยครับ หว่านแหลงข่ายกันเต็มเลยตรงเนี้ย ก็ ผมไม่ได้เข้ามานานแล้วก็เลยลองมาดู แล้ว ลองตีดูครับผมก็เลยเจอตัวขนาดนี้แหละ ไปทีต่อครับ เดี๋ยวมาลองช่องนี้บ้างครับเนี่ยข้างทางเลย มีนั่นไงกัดตัวเล็ก มีตัวใหญ่นะครับเนี่ย มันต้องรอจังหวะที่มันออกมาจากปากท่อหรืออะไรอ่ะ มันนั่นแล้วอยู่ในปากท่อแหละในท่ออ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สายไฟสายไฟ ปลาดึงอยู่ในปากท่อ เมื่อกี้ปลามันดึงเหยื่ออยู่ตรงหน้าท่อเลยนะครับ กัดไม่โดน กัดไม่โดนแล้วกัดคายไม่รู้ เฮ้ยเหมือนมีไฟนะครับตัวเนี้ย ผมว่ามันน่าจะคายนะครับไม่น่าจะไม่โดนแล้วเมื่อกี้เนี้ย กัดสองรอบเลย นู่นตรงปากท่อนะก็เพิ่มอยู่ น่าจะคายครับเมื่อกี้เนี้ยไม่น่าจะไม่โดนนะ กัดทั้งสองรอบ นั่นในปากท่อเนี่ยมันมีตัวหนึ่งดึงดึงเข้ามาในท่อเลยครับ ผมไม่เห็นไงเนี่ย เนี่ยนี่ไงนี่ไง อุ้ยหลุดพอดี ไอตัวนี้นะครับบังคับที่ผมดึงเข้าในปากท่ออะ <laughs> มาแล้วนะครับผมแต้มที่สอง อันนี้อยู่ติดข้างทางเลยครับผม แป๊บนึงครับ กัดเม่นยางแคะนะครับผมสีดำ มาหลุดข้างบนครับผมมันกัดอยู่ในตรงหน้าท่อแล้วมันจะดึงเข้าท่อครับ จะต้องงัดสวนเลย เนี่ยไซส์สวยด้วยนะประมาณสักสองขีด <laughs> แต้มที่สองครับผมไปเดี๋ยวลองตีต่อ กัดตั้งหลาย ปลาขยับตามเปล่า นี่ไง เห็นเหมือนมันขยับตามนะครับผม <laughs> ได้ตัวเลยครับ เมื่อกี้ผมยืนอยู่ข้างหลังนะครับผมเนี่ยได้กิ่งเนี้ย ผมงอพับเข้าไป ให้มันค้ำกับไอ้ต้นมันเองอะ โอ้โหมันยื่นออกมากลางคลองเลย แล้วผมก็เดินมาตีใกล้ๆครับผม ไอ้ตัวนี้มันขยับอยู่เนี่ย มันไม่หนีไม่หนีผมด้วยนะครับตอนที่ผมเอากิ่งไม้ งอใส่ตรงเนี้ย ได้ตัวครับผม เนี่ยไซส์ แว้นๆนะครับ กัดแรปเตอร์ครับผมสีม่วงนะครับผมของนาบอลนะครับเป็นกบยางตัวเล็กๆอ่าเป็นใบเคาะนะครับผม ได้เรื่องเลย ผมว่าแล้วผมเห็นมันเหมือนจะตามมา แล้วก็เลยตีซ้ำไปครับ โอเค แต้มที่สามนะครับผมไปตีต่อครับ น้ำมันบานอยู่ท้ายตลิ่งนะ เนี่ยข้างหน้านะบานอยู่เนี่ย อะไร น่าโดนนะครับเนี่ย น่ามีตัวมากเลยปลา น่ะ น้ำบานอีกอะ <laughs> ปลาอะไรวะ ทำน้ำบานอยู่เรื่อยเลยให้เราเดินมาตีอยู่นั่นเอง กัดก็ไม่กัดไม่รู้ปลาอะไร ช่อนก็ไม่ใช่เลยมั้ง ช่อนน่าจะกัดได้นะครับ อืม กัดไม่โดน ช่อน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  กัดไม่โดนนะครับผม กัดไม่โดนได้ไงวะ นี่อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ซ้ำด้วยนะ กัดไม่โดนได้ยังไง น้ำโล่งๆเลย โอ้ย เฮ้ย วัดว่าวมานะครับ เนี่ย วัดติดหญ้ามาเฉยได้ไม่โดนปลาไม่กัดไม่โดน น่าจะไม่โดนนะ เหมือนไซส์จะพอได้นะเนี่ย กัดไม่โดนได้ยังไงเนี่ย ผมว่าไม่ตั้งใจกัดซะมากกว่า เอาซัดเลย อืมอืมอืม อืมอืมอืม ใสสวยเลย กัดไม่โดนเหรอนี่แน่ <laughs> ไม่รอดนะครับ เดี๋ยวผมไปรถก่อนนะครับผม นี่ครับผมไซส์ประมาณสักสามขีดนะครับผม นี่กัดเมนยาเอ้ยกัดแรปเตอร์นะครับ เมื่อกี้มันเพิ่งสะบัดหลุดเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยมันทำสายผมสะพันยับเลย อ้วนตับเลยนะ ถือถือว่าอ้วนแล้วครับผมพุงมันปิ้นๆออกมาหน่อยๆแต้มที่สี่แล้วครับ ใช่ป่ะเอ่ย อ่ะแต้มที่สี่ครับผม <laughs> ลืมแต้มนะครับผม มันทำน้ำมันบานมันบานเนี่ยผมไม่รู้ว่าปลาอะไรครับก็ไล่ตีอยู่พันพักเลย มันไปกัดอยู่นู่นตรงน้องเจมส์ยืนตรงนู้นนะ ได้ตัวนะครับผมไปตีต่อ ลองมาตีอีกสักหน่อยครับผม เมื่อกี้มันกัดตรงนี้นะ เดี๋ยวลองตียำๆตรงนี้อีกสักหน่อยดิมีผักมีอะไรอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้ผมตีอยู่หลายไม้เหมือนกันนะกว่ามันจะมากัด อืมอืม มาอีกแล้ว ที่เดิมกันเลยครับผมกัดที่เดิมกันเลย กัดที่เดิมกับไอ้ตัวได้เมื่อกี้เลยครับผม นี่ ใส่แว่นๆครับ แต้มที่ห้านะครับผมกัด แรปเตอร์ครับผม ทะลุนี่เลยข้างบน เดี๋ยวตีต่อครับผมเดี๋ยวลองยืนย้ำอีกสักหน่อยครับผม เผื่อมีอีกไปตีต่อครับ มีตัวไหมเนี่ย เหมือนปลาไม่มีตัวยังไงไม่รู้ครับ โดนเลย <laughs> กำลังพูดอยู่ว่าปลาไม่มีตัว <laughs> ใส่เป็นแว่นนะครับผม ส่งสายวิ่งปี๊ดลงไปข้างล่างเลย โอ้โหไซส์ ปลาเค็มเลยครับผมเนี่ย แต้มที่หกนะครับผมสอยเข้ามานี่เลย กบยางแรปเตอร์นะครับสีม่วงนะครับผมตัวเดิม เป็นกบยางใบเคาะ ก็มาเจอคลองลอกใหม่ครับผมก็ไล่ตีมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วล่ะ ก็ไม่เคยเจอปลากัดเลยครับผมก็กำลังบ่นอยู่ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า ไอ้นี่ตามออกมาจากในป่าแล้วครับผมในในป่าผักบุ้งนะ กัดเลย แต้มที่หกไปตีต่อครับ ต่อของเมื่อกี้แหละ ปลาอะไรกับเพื่อนเมื่อกี้นี่ เหมือนน้ำมันเข้ามาใหม่นะครับเนี่ย ไอ้พวกเศษขยะลอยเต็มเลย สวยนะเนี่ย อืมอืม อืมอืม โดน จับจนได้นะครับผมตีเล้าไปเล้ามาอดใจไม่ไหวนะครับ <laughs> ตีอยู่หลายไม้นะครับผม กัดสองรอบนะครับทีแรกมันกัดผิด แต้มที่เจ็ดเจ็ดนะครับนี่ กับหมายข้างทางงามๆเลย กัดแรปเตอร์ครับผมตัวนี้ สีม่วงตัวเดิม เท่านั้นแว้นนะครับผมอ้วนเลย ไปเดี๋ยวตีต่อนะครับผมเจ็ดแล้ว ตรงหน้าท่อมีอะไรกระเพื่อมไม่รู้ครับเมื่อกี้ผมว่าจะเดินตรงนั้นแล้ว น่ะน่ะน่ะ น้ำ โอ้โห ปลาดันน้ำว่ะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ว่าแล้วมันดันน้ำมา ผมว่าแล้วนะครับเหมือนปลาดันน้ำมาแต่ว่าผมลากผ่านนะนี่ไงกิ่งไม้ไงเวลาลากผ่านกิ่งไม้นะมันบางทีมันมีคลื่นตามนะครับ แต่อันนี้เป็นปลานะครับผม ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่แต่ก็เป็นแต้มครับ สายปลาเค็มนะครับผมนี่ สายลักขีดได้ครับผม กัดแรปเตอร์นะครับแต้มที่แปดแล้วครับผม ไปเดี๋ยวตีต่อไปเรื่อยๆครับผม ตีต่อครับ มันดันมาอยู่ตรงนี้นะข้างหน้าเนี่ย กัดอยู่ติดตลิ่งเลย ดีนะมันหลุดข้างบนนะครับผม มาอีกหนึ่งแล้ว <laughs> ตายเลย มาหนึ่ง ใส่ใส่เป็นแว้นเหมือนกันครับผม นี่มันกัดอยู่ติดตลิ่งเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าในกล้องอะ แรปเตอร์ตัวเดิมนะครับผมสีม่วงนะครับ แต้มที่เก้าครับเอาเป็นว่าผมเก็บหมดนะครับผมสายปลาเค็มเลย โอเคตีต่อครับผม ตีต่อครับผม ตัวมันไม่ใหญ่ครับแต่มันก็กัดสนุกนะ มันไม่ใหญ่แต่ปลามันตั้งใจกัดนะครับ มันตับก็ตับเลยอะ เดี๋ยวดูทางนี้บ้างครับ นั่นไง โอ้โห ว่าแล้วนะครับว่ามันทำไมกระเพื่อมอยู่นะครับผม มันกัดแล้วมัน น่าจะคายครับตัวเนี้ย เหมือนจะเหมือนจะพอมีไซส์ครับตัวเนี้ย วัดวืดเลย มันกัดปุ๊บแล้วมันดึงเลยครับผม ส่งไม่ทันนะครับ ไม่ครับ มันอาจจะกัดแล้วมั้ง เหมือนปลามันกัดกัดแล้วมันดึงนะ เฮ้ย ปลาหรือเปล่าเนี่ยที่กัดเนี่ย มันมีพี่เฮ่อยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง พี่เฮ่ตัวนั้นมีตัวนึงครับตรงนั้นอ่ะ นี่ไง อันนี้
เอ้ตัวนั้นมีตัวนึงครับตรงนั้นอะ
พี่เฮ่ตัวนั้นมีตัวนึงครับตรงนั้นอ่ะ นี่ไง อันนี้ไม่เฮ่นะครับปลานะครับผม มันมีเฮ่อยู่ตรงนั้นตัวนึงอ่ะแต่อันนี้ไม่เฮ่ปลาครับ <laughs> มาอีกแล้วครับผม อันนี้ไซส์ดีเลยครับผม น่าจะเป็นในตัวที่กัดเมื่อกี้นะครับผมจะดึงอ่ะ พอผมวัดมาแล้วผมจะตีไปใหม่เนี่ยมันมีไอ้เฮ่เนี่ยมันโผล่หัวมาขึ้นตรงนั้นนะครับ <laughs> ทีแรกผมนึกว่าไอ้เฮ่กัด ไม่ใช่ครับผมเป็นปลานะครับ เนี่ยไซส์ดีหน่อยครับตัวนี้ แต้มที่เก้าแล้วนะครับผม กัดแรปเตอร์สีม่วงตัวเดิมเลยครับของน้าบอลนะครับ โอเคตีต่อไปเรื่อยๆครับผม
ดีแล้วตีกูก็ตีตัวนี้ลง แล้วทำ
ตูม
นี่พี่ซ้ายมือพี่อ่ะในช่องผักผักผักผมอะไรล่างอะไรผม ตอนแรกมาไปติดเขย่าก็หล่น หมุนมาแปรปั๊บ อาจจะไม่ใหญ่เลยนะ น่าจะไซส์ มาสักโหลดิโหลโหลไม่ป๊อกอะ โหลไม่ ดูจากขาจากแบบป๊อกป๊อกปาก ไอ้พวกผ้าขีดพวกแบบเกี่ยวขีดมันไม่น่า ไม่ไม่ขัดโชว์ นั่นแหละถ้าหักมันอย่างนี้เลย โดนซัดเนี่ยหน้าตกปั๊บ อย่างนั้นเลยตรงนั้นเลย ย้อนรอย ผมก็นึกว่าโดนแล้วกะแบบโอ้หน่วยตกใจแน่เลยได้โชว์ ที่ไหนได้เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำใหม่ พี่ไม่เชื่อพี่สบตาผม
พี่ไม่ค่อยอยากเชื่อว่ะ
จริง
เพราะพี่มันตีโอ้โหดันน้ำดันน้ำใส่เอ็ม
มันบอกแล้ว
จะโดครับจะโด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 
ผมไม่พี่ ว่า
ขอสักตูมเน้นๆเลย
จริง ผมไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยตรงนั้น
มันดันน้ำใส่ตัวมึงก็อยู่นี่นะแต่มึงไม่กัดปะ น่าจะไม่ใหญ่อะเฟรม น่าจะไม่ค่อยใหญ่
แม่งเลย คุณลองมีครั้งสองวันสองพัน ไม่ไม่ไม่ถึงโลก็
ทำไมไม่ตูมไปทางนู้นเลยวะ พอกพอกมันชอบนี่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  จะกัดนะครับ ไม่น่าจะไม่น่าจะป๊อกแล้วว่าพี่ว่าพี่ว่าเจม
ก็ผมพ่อก็ยังจับได้แล้วโลก็
มันชอบเราเร็ว
น้ำไม่ได้ตื้นเลยนะแต่เรา
ลึกลึกตรงนี้ลึก เมื่อกี้มันจะกัดนะครับมันน่าจะสุดไอ้นี่ก่อนนะ มันมีโขดดินตรงเนี้ย แหมตั้งท่ารอแล้วเมื่อกี้
เก่งรอตอน
เก่งข้อรอแล้ว
ไม่จับขวา
ครับผม ก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับช่วงนี้ก็น่าจะประมาณห้าโมงกว่าห้าโมงเย็น ก็มาจบที่หมายอันนี้ครับผมเนี่ย เข้ามาตีแล้วจะโดนบันดันใส่สองรอบ เกมกระเพื่อมเลยตีได้นี่นะ มันดันใส่อยู่สองรอบมันไม่กัดนะครับผมก็พอแล้วครับหนทาง กลับบ้านก็น่าจะประมาณสิบกว่าโลนะครับผมก็เลยพอก่อน โอเคครับผมวันวันนี้ก็ ผลงานดีอยู่ครับผม ได้มาเก้าแต้มนะครับผม ผลงานถือว่าสุดยอดเลย กับหมายข้างทางนะครับผม เอ่อก็ ไปเจอทั้งหมายคลองลอกแล้วก็หมาย ล่องน้ำมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับผม ก็ไล่ตีมาเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าผลประกอบการ ถือว่าดีอยู่ครับผม กับผลงานที่ได้มาส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็น เม่นยางแคะกับแรปเตอร์นะครับผมของน้าบอลนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม